สวัสดีครับ ผม Noviceman และนี่คือเกม Roblox cheese escape นะครับ หนีออกจากชีส ถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลย ออกจากชีส ออกยังไงเนี่ยประตูแรกก็ออกไม่ได้แล้ว ให้คลิกที่ชีสเหรอ คืออะไร อ๋อ เปิดประตู เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร หนู เดี๋ยวนะ <laughs> หนูยักษ์ อยู่นี่แล้วจะไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยว เรียบร้อยฮะ โดนหนูกิน เริ่มใหม่ โอเค เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ยังไม่ไปไหนอีก ยังอยู่ที่เดิม ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม เอาไล่หมอนั่นไปแล้ว ไปทางนี้ ตัวนั้นเป็นตัวล่อให้เรา เอ๊ะ ชีสอันแรก นี่กุญแจ แจสีเขียวเหรอ อ่ะ นี่คืออะไรบันได มีห้องด้วย ชีสอันที่สอง เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีประตูแต่ไปไม่ได้ต้องใช้กุญแจ ต้องหากุญแจสีน้ำเงินสินะ เมื่อกี้เราได้กุญแจอะไรสีเขียว โอเค มา ไอ้หลุมอะไรอ่ะ เดี๋ยวละประตู คืออะไรเนี่ย เอ้า วาร์ปเหรอ ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันละลายซ่าๆเนี่ย มีรหัสโค้ด4ตัว ให้ใส่เรียงกันเหรอ ไม่ถูก 4 8 3 2รหัสอะไรอ่ะ ลองเรียงถอยหลังดิ 8 4 2ฮะ เอ้า เปิดเฉยฟลุกครับฟลุก แต่ทำไมมัน วิ่งไม่ได้ทำไมมันเดินเนี่ย นี่อะไรเนี่ยเดินตามโคมไฟ มีแต่โคมไฟคืออะไรเนี่ยบันไดเหรอ ขึ้นมาทำไมเนี่ยเพื่อ งั้นเราตามโคมไฟไปเรื่อยๆ เอ๊ะข้างหน้ามีวิทยุ มีชีตมีกุญแจ อ้าว วาร์ปมาที่ไหนเนี่ย สะพานขาด ฝั่งนู้นมีกุญแจสีน้ำเงิน กระโดดพ้นไหมเนี่ย ปึ๊บไม่พ้น อุ้ยเสียงหนูเอา ลงมาเจอหนู เดี๋ยว กุญแจสีแดงอ๋อ คืออะไรเนี่ยบอร์ด ไม้กระดาน น่าจะเอามาต่อไอ้ตรงที่ผมโผล่ไปเมื่อกี้เปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะต้องขึ้นไปตรง เมื่อกี้ ที่เป็นสะพานขาดอะ เสียงหนูวนเวียนอยู่แถวนี้เดี๋ยวนะ น่าจะไปละ นี่อะไรห้องก็ เข้าไปไม่ได้เป็นประตู เดี๋ยวนะ ตอนนี้หลง วนกลับมาที่เดิม คือผมก็ต้องกลับไปที่เดิมตรงที่มันมีบันได โอเค เจอละ ลงมา ก็เจอหนูเฉย เรียบร้อย <laughs> เริ่มใหม่ ต้องเก็บชีสใหม่ปะเนี่ย อ๋อ แต่กุญแจผมหายหมดเลย ที่เก็บมาเมื่อกี้ เริ่มใหม่ โอ้ กุญแจ เจอละ ต้องเก็บชีสไหมปะเนี่ย อ๋อ ไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปตามหากุญแจสีแดง ผมก็จำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน น่าจะลงตรงจุดนี้ ก็ เจอห้องสีเขียว อ๋อ เออ ใช่ กุญแจสีแดงมันอยู่ในห้องมืด กระป๋องน้ำ วิทยุเก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แล้วก็ออกทางนี้ เอ้า แล้วโผล่ที่ไหนเนี่ย คืออะไร คืออะไร นี่คืออะไรทางออกอ๋อ แล้ว นี่อะไรบันไดให้ปีนขึ้นไปทำอะไร อ๋อ วันนั้นมีชีสนั้นอันนึง ก็คือไปเก็บชีส โอเค โอเค เดี๋ยวต้องกระโดดไปตรงนู้น ฝั่งนู้น นะ อึ๊บ เหมือนว่าจะกระโดดยากอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะกระโดดแบบรัวๆ ผ่านไหม เอ้า ตั้งหลักใหม่ก่อน กระโดดแรงไปมันกระโดดข้าม ต้องค่อยๆกระโดด ถ้าจะกระโดดจากตรงนี้ล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย โอเค ชีสอันที่4เหลือชีสอีก 5อัน ไม้ผมหายไปเมื่อกี้โดนหนู จับได้เมื่อกี้ ต้องกลับไปเอาไม้แล้วคงมาต่อตรงนี้ แล้วไม้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องไหนเนี่ย นะ เฮ้ยหนู เอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ ไม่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  เรียบร้อย เริ่มใหม่ โอเค ตอนนี้ผมยังคง มีชีสอยู่ใน มี4อันนะ ยังคงมีชีสอยู่4อัน อีก5อัน จำได้แต่ทางนี้ว่าเก็บกุญแจสีเขียวแล้วขึ้นไปแล้วก็โดดข้ามอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ก็เอากุญแจสีเขียวไปไขห้องนี้ แล้วเข้าไปเก็บกุญแจสีแดงอันนี้ผมพอจำได้ละ โอเค เก็บป๋องน้ำ กุญแจสีแดง ก็ออกจากที่นี่ ตรงนี้เก็บไปแล้วใช่ไหม ตรงนี้ชีตรงนี้ผมว่าผมเก็บไปแล้วไม่น่าจะกลับมาเก็บอีกนะ โอเค ไปต่อ ตรงนี้ฉันต้องมัดไม้กระดาน ไอ้ยาหนู ขอ safe zone ก่อน นี่คืออะไรเนี่ย Extra Life ต้องใช้เหรียญเหรอ ไม่เอาไปดีกว่า ชีสในห้องนี้มันต้องเปิดยังไงวะ กุญแจสีแดง เอ๊ะเจอไม้แล้ว ได้ไม้แล้วครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปเก็บกุญแจสีน้ำเงินนะ นี่ต้องกลับไปตรงบันไดที่มีกุญแจสีเขียว อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วหนูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เราจะวิ่งผ่านไปได้ยังไง โอเคล่อมังนี่ ก็กลับไปที่เดิม เดี๋ยวนะหนูมันบั๊กปะเนี่ยทำไมมันวิ่งกลับวนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ยโอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้บอลนั่นล่อไปแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเจอชีสตรงนี้อันนึงเดี๋ยว รีบเก็บเลยรีบออก เฮ้ย มีรูทะลุไปไหนเนี่ยอ๋อชีส โอเค ตามผมมาเนี่ยเฮ้ยไม่ เริ่มใหม่ แล้วผมก็ต้องไปไขกุญแจสีเขียว เก็บกุญแจสีแดงกับน้ำกระป๋อง ก็ออกจากตรงนี้ ก็ไปประตู สีแดง สีแดงอุ้ย ไปประตูสีแดง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวประตูสีแดงอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว ได้ไม้แล้วได้ไม้แล้ว ได้แผ่นไม้แล้วแล้วผมก็ต้องกลับไปที่ มีกุญแจสีเขียววางอยู่ ต้องกลับไปที่เดิมแล้วผมก็ใช้บลู คีไขเข้าไป เจ้าหนู ยา แล้วผมก็ เข้าประตูนี้ ชีส อันนี้7อีก2อัน ก็น่าจะเป็นเปิดประตู ประตูใสๆเปล่า ตรงหน้าทางไอ้ safe zone เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวละ เอ้า ตูปิด เอ้าเราออกไงอ่ะ เอ้า โดนขัง ไปด้วย เฮ้ย ออกไงเนี่ย เอ้า ชีสอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายฮะ ชีสอันสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนอีกอันนึงน่ะ วนกลับมาที่เดิม อันแน่ เจอแล้ว ในสุด ทางออกก็เปิดจนได้ โอเค คืออะไร ฮะ คุณถูกเตะออกจากห้อง คืออะไร แค่นี้เหรอ จบแค่เนี้ย เออ จบแบบงงๆ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ